นียมีนางพระกำนันเท่านี้น่ะเหรอือโอ้ยยังมีอีกมากเพคะเดีย๋ยวจะ้ะแต่ว่านันท่วดีอะให้กวดขันเรื่องคนเข้าออกเป็นพิเศษเพราะสถานที่เนี้เป็นเขตพระราชฐานชั้นในเจ้าหน้าที่ก็ยังแบ่งหน้าที่กันยังไม่ถูกต้องนักฝ่ายพมา่าแลรามันหรือก็มีมาก มีทั้งหงสวดีแล้วก็ตองอูซ้ำยังจะมีสาวเมืองแปรจ้องจะมาเข้าเฝ้าอยู่ไม่ได้หยุดหย่อนไม่รู้ว่าหน้าไหนเป็นหน้าไหนเพื่อความปลอดภัยนะคะ <c oughs> นั่นทวดีอะก็ต้องป้องกันไว้ก่อนอเอเอ,เอแล้วนี่แล้วท่านพ่อขุนวังเนี่ยมาที่นี่บ้างหรือยังจ๊ะ มาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะเพคะอะ้แล้วแล้วอยู่ไหนอาจารย์นันทวดีฮะท่านพ่ออยู่ไหนอะ,ะ,นนท,อะท่านพ่อ,อน่ขอตัวกลับไปก่อนบอกว่ามีเรื่องทุกข์ใจจนนอนไม่หลับก็เลยขอตัวกลับไปก่อนเพคะไม่อาจอยู่เข้าเฝ้าได้เพคะเอ๊ท่านพ่อมีทุกข์อันใดหรือนันทวดี mãi khơi ำนินนนึกด้วยต้นลึกล่วงรู้อยูทุกขราสนิ ไจทอซือตรงตอ่อคำมันญญเรงแงเมงแงแรงแงแรงแ ขับเขาจงใจเออเออไม่ปรึกษาคนวิสัยใจเพทยใจเพชร i ท่านพ่อคุณวังน่ะมีความเห็นว่าอะไรบ้างนะท่านพ่อนะ่ะแจ้งแต่ว่ากลุ้มใจจะนำความกราบังคมทูลให้ทรงทราบก็เกรงว่าพระองค์น่ะจะพิโรธแล้วก็ลอยให้เด็ดมีโทษถึงกับหมิ่นพระบรมราชองค์การเพคะข้าพเจ้าจะไปโกรธพิจเดชเขาได้อย่างไร ที่ตั้งใจสั่งก็หวังที่จะเชื่อชูทั้งๆท,ที่ข้าพเจ้าเองก็ระแวงรู้ว่าพี่เจเด็ตน่ะจะต้องขัดขานอ้าวนี่พระองค์กระรงทราบแล้วเหรอเพคะก็ที่หมอตธรรมะนี่ยข้าพเจ้าเพียงพลั้งปากยอคุณพี่เจเด็ตเพียงยกเอาว่า มีบุญเสมอตะเบงเวตี้นี่ยังเป็นเสมือนเอาโคนนะ้นไปตีขนดหางหนาคราชบุเรงน้องประกาศต่อหน้าข้าพเจ้าว่ายังไงรู้ไหมนะันทวด,ดีว่ายังไงล่ะเพคะว่านี่ดีนะว่าคนพูดนะ่ะคือตะเบงเวตี้หากเป็นเมียหรือว่าเป็นแม่ถ้าพูดเช่นนี้บุเรงน้องนะ่ะ อาจจะบั่นเสียนเสียให้สมกับความผิดตายจริงจริงเหรอเพคะแล้วแล้วนี่พระอ,องค์จะทรงโปรดแก้ไขอย่างไรดีแล้วเพคะน่ากลุ้มจริงขณะเนี้ย <c oughs> เบื้องลึกแห่งฮะไทยบูเรงนอง คงจะคล้องด้วยคำสั่งของข้าพเจ้าสเสมือนข่มเหงน้ำใจเขาก็ว่าได้ถึงจะเรียกหรือว่าเชิญชวนให้มาหาข้าพเจ้าว่าจะเด็ดหา,หาต้องการปะหน้ากับข้าพเจ้าไหมจะไหววานให้ผู้ใดไปจะให้ท่านพ่อขุนวงังหรือขุนคนตะขยี หรือแม้แต่ตัวข้าพเจ้านี้เองไปชี้แจงก็คงจะไม่สิ้นระแวงในใจเขาหรอกแล้วยังไงล่ะพคะจะทำยังไงละะ่ะพะอือนี่ข้าพเจ้านึกออกแล้วข้าพเจ้าว่าให้พิจะเดชน,นละล่ะช่วยแก้ไขให้แก่ข้าพเจ้าให้พิจะเดช แล้วยังไงล่ะพคะเอาอย่างนี้นันทวดีนี่น้องนะ่ะช่วยวานพ่อขุนวังหน่อยนะว่าทํายังไงก็ได้ขอให้เอาตูพี่สเสด็จนะไปไว้ในเรือนของข้าพเจ้าก็เพียงพอนะแล้วนี่ต่อแต่น,นั้น,นข้าพเจ้าจะจัดการเองนะน,นี่นันทวดีแม่ช่วยวานไปแจ้งท่านพ่อขุนวงัง ให้มาพบข้าพเจ้าเป็นการลับก็แล้วกันนะนะเอาอย่างนั้นเลยเพคะต้องเป็นความลับนะก็ได้เพคะงั้นท่านดีจะไปเดี๋ยวนี้แล้วเพคะ

คอยฟ้าฝนต้องจำทนมนหมายใจยสงบถึงยองยู่ใกล้ก็เหมือนใกลย ในต่างพบไม่อาจหลบเมื่อไปหา